กระซื้อไหและกระซื้อที่นอนชื่อพาห่มไ้อันนี้ก็เป <oh ็นห้องน้องลุงแลวพี่น้องห้องน้องลุงิ่นก็ได้ซื้อบอนนอนใหม่ให้ลูกเนาะโอ๊ยจ่ายเอาปูให้ลูกเลยค่ะ ทรงยางอาออกแม่มันดังเขาค่อยๆแคบกนกันชื่ออันนี้มันเป็นผ้าห่มสิมีผ้าปูพร้อมแล้วก็ผ้าอันเอาหมอนข,ข้างม,มงาเยอะม,มันมีครบคู่มาเลยคุณพี่ขาไม่ใช่แต่ผมเก้งจิ้งกค่คุณพี่ขาไมนม,มีครบเลยค่ะหมอนข้างสองหมอนมูลสอง บบอกบบอกกับหูแล้วเรื่องมือกองเนี่ยเสียงต่างพังซัดปนนี้ดีมันมีคู่เดียวเหมือนข้ามคนมีอเดียวคอยบอกเยววายซื้อเป็นคู่แล้วบออันเดียวอันะวายเพื่อเปี่ยนักได้คู่ใน้าสีอา้าดีใจขนาดเลยมาเธอดีใจขนาดเลย เออจะไปซื้ออยู่ยัไปตลาดอยู่เบิ้งปู่ให้ถึกทางเลยเบาหน้าเอ้ยบุถึกเรียมมันบุเข้าไหบุกโมเมนเอยู่พุน่นกับโมเมนนี่ต้องเบิ้งตามหูมันเอาหูมาเบิ้งมาละก่้วนีรอคนะไปยนเอาหูมานะเบิ้อะนะโอ้เอาวันนี้พี่น้องปูแล้ววันนี้ เอาเรม,มายนนค่ะเรยอม,มายนบ่ผ่านแล้วให้ปูไหม่มันบ่เข้าเรี่ยมบ่เข้าเลี่ยมทางพี่ก็บ่เข้าเลี่ยมบอนะพีดึงดึงจ,ำจำ้ำๆเยิม้มเอ้ยเยิม้มเป็นน้ำที่นอนบอกพงนอะไรว่าน่นะแล้วจะม้วนี่้อเอาก่ดลงที่รอนหาฟุ เออเขาบ็ว่าอยู่บ่ฮอดหกพุทธที่นอนหาพุธแสดงว่าอืมจะไปเปลี่ยนใช่ไหมจัได้แล้วมันก็มือถือเลยมันมันก็บุถรก่เลย จะให้ปูปพีชตีดเขาวาเ,เออเออโอเคงามแต่มบอนี้พี่น้องอาสาวออน้นอมมักสุดๆเลยแหละสีนี้มักไลบอมักสีนี้เขามักอะแห้งเขาสีนี้กับสีทะเลขเขามา <c oughs> มันมันมันน้อยมันหมนุนหมุนหมุนตาม <c oughs> อาอไปเอามอนข้างมาได้ไม่เยอะบอก <c oughs> อีเมลซื้อมาฮะยี่นอกไง

นอนกลลูกสาวแล้ว <t the bathroom> <t Ford> ก็นอนน้ำนเด้เสุดนอนไม่เนี่ยนนี้เนี่ย ัชอบมากเลยสีนี้คุณล่ะชอบไหมสีนี้น้องคุณลุง้สต,ติกเกอร์ติกเกอร์แบบได้เราคอยบอกเข้าใจกกพุภาพขึ้นได้ไหมเอวภาพตัวหัวขึ้นอมันสุดนี่แ้แมันสุดเลยเออภาพภาพลงพ Ờ ừ, hai luôn. Ờ hay nè nè. Ừ. Bạn này trong nhà đây lụa đơ nhang tử của non là nhà à? <laughs> <này bạn chơi cười> ăn chốc chốc chưa đã lụa đơ còn non đơ. Pa tơ ngam thế. Đây cỡ đây đây. cơ về đây. Sẽ tít đây. Sticker giờ ăn? Sẽ tít cơ. Sẽ tít cơ. Sẽ tít tít cơ. Sẽ tít cơ. sticker tít cơ. Sẽ เฮ้ยให้เ <wounds> อ็มซ <peaks> ีหวยแล้วไดลูกงามเสื้อก็ได้ราคาถือเสื้อที่นอนค่ะปาดจากที่นอนน่ะค่ะจากแากเจ็ดพันต่อไปต่อกามาส่งมื่นแล้วน้างเนาะเหลือสามพันได้ลูกพุกต่อไปต่อว่ายืนต่ออยู่ห่างจะรอยืนสามพัน ไปซื้อเครื่องกับสาวน้องบ้าแซ่บไป่ต้อ,อย่างเดียวมาเนี่ยรถจะนั่งวันวัยหัวรถก็บมดได้ต้อเป็นลายพี่น้องเลยเอาสติ๊กเกอร์ติฟ้าได้เอาอตัวต้อยยังหรืเอาตัวพ่อนี่วะเอาตัวยังเอีซ่ชาติตัวตู้ทีแบ็มันเป็นฉากติ๊กเกอร์จุยงเงินเงินเดิงเอีซ่าติ พวนี้ก็งามเอเซงางงามที่แรกแม่วาเซอ,อเป็ดเจ้าบองงามเออถึกใจคือเด็กับห้าวเขาเอาอยู่เป็ดลูมันหมักนะสีหมักคุณสีนี่งากับเอเซาเอเซากับสีทะเลเนาะเอเซเนะาะบุ๊มบิ่นแต่เออืแม่หาเงินได้ติดแอร์ไงพลเรือง เอาตัวเครื่องตานท่านพอดีอ่นนระเภาวันทยอันนี้ด้ังเพ่การนวดละหมื่นหาเงินที่สองหมื่นสองห้องบบสลบปบสลบงามบบพี่น้องนังลุงดีใจบอ โอ้ยยังสิไปซื้อให้อยู่ดีใจแน่ก้อนก้อนเออปูนี่เออไม่คว่ำแลยปัจจานอนนําเพลินก็ได้เอาปูใส่นี่เออโยมแม่วันะเอาเอานี่ออกก่อนออกก่อนลูกบ้างไหมสิปูบนนอกใส่กันราะว่าห้าตัวใหญ่มากูอ่านเยออันนี้ปูไปเขาจะเข้ามานอนนําเพลินกระได้ค่ะเออเอาเสื้อหมอนเต็มใล้ว ป้เเาอเ,เอ้อโอ้หน้าเพิ่นมามักแท้เขามักแฮงคั่นน่ะแบบนี้นะเออเสื้อที่นอนผู้น,นี้นี่งามคักเอาคอยมาปัดดูเท่าใด้ก็นห้าเนาะ บึ้งที่ไทยโฮบเลยอเอาลาพี่ลาน้องเดี๋จ้าสนนอ,างองคนอะจ้าลาเลยจ้าลาเลย ลาพีแล้วน้องไปก่อนเด้อจ้าจัดของให้ลูกต่อเด้อจ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกนาตะวันเด้อพี่น้องลุงน้าพาม่เลี้ยงเดียวและขอบคุณกล้องเลยสาวน้องพาแซ่บเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าขอบใจทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้า